เนี่ยเนี่ยผมจำได้เนี่ยพี่เนี่ยพี่สุดที่รักขี้หักในอะไรนะผมจะครับ
เฮ้ย เทพบุตรสุดที่รักไอ้น้องก็จำชื่อ
เทพบุตร ก็ผม
เล่นเรื่อยเลย
ผมก็ดูแล้วไอ้น้องชายไม่มาครับไอ้หล่อๆไอ้น้องชายพี่
ใคร อ๋อไอ้แน็กเนี่ยเหรอ
แน็กกี้ครับเขาหล่อเขาดัง
โอ้ย อย่าอย่าไปพูดอย่าไปพูดถึงมันเลยหมาหัวเน่าแล้วตอนเนี้ย
ทำทำไมครับพี่ มาหัวเน่าแล้วเหรอครับ
อืมไม่ต้องไปพูดถึงไม่ต้องไปพูดถึงมัน
หล่อครับพี่
อ่าแล้วมาสมัครลิเกต้องมาสมัครอะไรตอนฉากพี่เนี่ยฮะ
ครับผม ก็ผมผมชอบพี่ไงพี่อยากให้พี่สอนร้องพี่ครับพี่ครับ
อ๋ออ๋อชอบพี่ แล้วรู้ป่ะลิเกเนี่ยไม่ใช่เป็นกันง่ายๆนะน้องนะ
ครับพี่ครับ
ต้องฝึกร้องร้องเป็นไหม
ผมเคยเห็นเคยดูพี่ร้องอยู่ครับ
เคยเห็นพี่ร้องลองลองร้องไหนลองฝึกร้องดิไหนลองร้องให้พี่ฟังดิร้องไง
ครับผม สวัสดีครับพี่น้องมา
เฮ้ย
ครับพี่
มันจะร้องมันไม่ได้ร้องแบบนี้นะน้อง
เอาร้องไงครับ
ร้องเพี้ยนไปหมด เดี๋ยวพี่สอนให้แล้วฟังพี่
ครับพี่สอนผมหน่อยครับ
เคยดูใช่ไหมชอบลิเกใช่ไหม
ผมชอบลิเกครับผมชอบศิลปวัฒนธรรมไทย
ดีมาก นี่นะครับเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะว่าศิลปวัฒนธรรมไทยเนี่ยกำลังจะเลือนหายไปมีเด็กรุ่นใหม่อย่างนี้ก็ได้
ครับ ขอบคุณครับพี่ครับ
ลองตามพี่
ครับพี่ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง อืมอืม
ต้องให้ได้สำเนียงลิเกอย่างนี้นะครับ
ใช่อ่ะร้อง
สวัสดีครับ พี่น้อง มาฟังผม
เฮ้ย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 
รอครับ ครับพี่ครับ
น้องอย่าทำแบบนี้ดิ
เอาไม่ถูกเหรอครับพี่
อย่าร้องดีเกินครูดิ
อ้าว
ร้องให้อย่าดีกว่าครูเราเพิ่งเป็นพื้นฐาน
เหรอครับ
ไม่เอาร้องอีกไม่ได้
เอาก็พี่สอนผมร้องผมก็ร้องพี่อย่างนี้ครับ
มันต้องเป็นไปตามขั้นอย่าร้องดีกว่า
ครับ ครับ ร้องครับ
ร้องร้องพอได้พอได้เสียงพอได้แล้วรำมาได้ไหมฮะ
ขอบขอบคุณครับพี่ อุ้ยลำลูกหมีจะไม่ขอยุก
ใครนะ
ลูกหมีลูกหมี
เฮ้ยนี่พี่ชายกูนะ
พี่หมีพี่ชายผมเหมือนกัน
พี่หมีมาด้วย
ครับผม
อ่า
งั้นผมผมผมมีคำถามถามพี่หน่อยครับพี่ครับ
คำถามอะไรอ่ะ
คือมันติดใจผมมานานมากเลยครับพี่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยพายเรือไปกลางน้ำอะครับพี่ไปกับพ่อกับแม่พี่อะครับแล้วพ่อกับแม่พี่จมน้ำอะช่วยได้แค่คนเดียวพี่จะช่วยใครอะครับพี่
อ่ะ เฮ้ยน้อง ถามงี้พี่ตอบยากดิ พี่ก็รักทั้งสองคนอ่ะพ่อกับแม่
แต่ช่วยได้คนเดียวครับ
ช่วยได้คนเดียวเหรอ
ครับ
เพราะนั้น แม่แล้วกัน
ทำไมครับพี่
แม่ เอาก็แม่ตั้งท้องเก้าเดือนแม่เหนื่อยเลี้ยงเรามาเอาเรื่องแม่
ช่วยแม่เหรอครับพี่
ใช่แม่แม่
งั้นพ่อมึงตายครับพี่
ฮะ
พ่อมึงตายครับ ช่วยแม่ครับแม่ตกน้ำ
อ่ะก็ช่วยแม่
พ่อมึงตายครับพี่
ไอ้น้อง
ครับพี่ครับ
พี่บอกอะไรเองนะ
ครับ
พ่อมึงกับพ่อกูก็คนเดียวกัน <laughs> มันพูดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอาครับพี่ครับผมไปแต่งหน้านะครับพี่ครับ
ไปแต่งหน้า
ผมไปแต่งหน้าครับพี่ครับ
อยากจะเล่นลิเกใช่ไหมไปแต่งหน้า
อยาก และผมได้แต่งตรงไหนครับพี่
แต่งไหนก็ไปแต่งไป
ครับพี่ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ข้าพเจ้าเอง มีชื่อว่าสิงแก้ว
สวัสดีครับ
สิงแก้วเนี่ยนะเป็นลูกของพ่อสิงหลา พ่อสิงหลาเป็นทหารที่รับใช้อยู่ในเมือง
สวัสดีครับกราบสามผมยักษ์โลโดเลมีฟาซอลลาทีโด
ในเมืองหลวงเนี่ยนะถ้าไม่มีใครรู้
กราบขอบพระคุณ
รู้จัก
ท่านที่มาดู ทุ
พ่อสิงแก้วไอ้
ก
ให้น้อง
ครับพี่ครับ
ที่พี่กำลังเล่นลิเกนี่พี่ต้องมีสมาธิถ้าน้องเล่นอย่างนี้แล้วพี่ เล่นได้ไงอ่ะ
เอาพี่ก็เล่นไปสิครับ ผมก็จะแต่งหน้าของผมนะพี่
ก็น้องมาออกนั่งแบบนี้พี่เสียสมาธิ
เอาแล้วเมื่อกี้พี่บอก
ลิเกเขาจะเล่นกันยังไง
เมื่อกี้พี่บอกว่าไงอะครับ
พี่บอกว่าให้ไปแต่งหน้า
อ้าวผมก็แต่งแล้วไงพี่แต่งตรงไหนก็แต่งก็กูจะแต่งตรงนี้ครับพี่ครับ
อ้าวว่าแต่งอย่างนี้แล้วลิเกเขาจะเล่นยังไงล่ะ
เอาก็เล่นกันไปสิกูก็แต่งของกูเนี่ย
รันด้วย
เออ อย่ามายุ่ง
อะ อะไรนะครับ ให้เนี่ยเหรอ อ๋อเฮ้ยน้องน้องน้อง น้อง
ครับผม
พี่คนข้างฉากเขาบอกผมมาเนี่ย
ว่าไงครับ
ถ้าหากว่าน้องนะไปแต่งหลังหลังฉากเนี่ยนะเขาให้ห้าพัน
เมื่อกี้ว่าไงนะ
แล้วเขาบอกถ้าเกิดน้องไปแต่งข้างหลังอะเขาจะให้รางวัลเลยห้าพัน
มึงคิดว่ามึงเป็นสุดที่รักนี่มึงจะซื้อกูได้เงินห้าพันเหรอ
ไม่ใช่
กูประกาศตรงนี้เลยว่าเงินเนี่ยซื้อกูไม่ได้ แต่จ้างกูได้กูบอก นะนู่นนะเข้านี้เดี๋ยวไปโผล่ฝั่งนู้นโผล่ฝั่งนู้นโอเคเฮ้ยเดี๋ยวรับตังค์กับใครครับ
ฮะ
ห้าพันนี่เอากับใคร
ลุงโลสนมเอก
ลุงโลดเหรอโอเคนะลุงนะ
พอ พอ
ห้าพันนะโอเค
มึงเรียก
สวัสดีคร
ไปัได้แล้ว
บ
ดึกแล้วมึงยังจะเอาฮาไง ผมสิงแก้ว พ่อของผมเนี่ยนะ เป็นทหารอยู่ในเมือง วันนี้นะเป็นวันสำคัญ